นะครับ เป็นจักรยานยนต์นะครับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ สีแดงหนึ่งกไก่ออ่างชลบุรีเก้าเก้าสามเก้านะครับประสบอุบัติเหตุกับเสาไฟฟ้านะครับ ยืนยันจากคุณหมอโรงพยาบาลกรุงเทพปลวกแดงนะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยปลวกแดง ผู้บาดเจ็บทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับยืนยัน สูญเสียศูนย์สี่ในที่เกิดเหตุหนึ่งรายเป็นหญิงนะครับผมใครเป็นญาติก็ติดต่อที่โรงพยาบาลปลวกแดงนะครับพี่น้องแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงพี่น้องแฟนเพจ The Direct News นะครับเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะครับผมตามหาญาตินิดนึง เอ็ม เอส เอ็กซ์ สีแดงหนึ่งกไก่ออ่างชลบุรีเก้าเก้าสามเก้าครับผมเป็นหญิงหนึ่งรายนะครับผมยังไม่ทราบชื่อนะครับขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้ประสบเหตุด้วยนะครับขอให้คุณพี่ผู้หญิงนั้นไปสู่สุคติไปสู่สวงสวรรค์นะครับผมแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดง The Direct News ก็ขอเป็นกำลังใจและขอส่งพี่ไปสู่สุคติขอบคุณครับ